สวัสดีสองท่านนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วันนี้จะมีกิจกรรมดีๆนะครับผมมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำขวัญใจแฟนนะครับผมเนื่องจากว่ามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมทำขนมเค้กแล้วก็คุกกี้นะครับ มาแจกน้องๆในวันนี้นะครับผมแล้วก็ สนับสนุนจำนวนเงิน สองพัน บาทจากพี่เต้ยผ่องใสนะครับตอนนี้กำลังจะทำกิจกรรมหลังจากซ้อมเสร็จใช่ไหมคุณเต้ หลังจากซ้อมเสร็จมีแจกเงินบ่
มีค่ะเอ้ยมี
เออ มีกิจกรรมอะไรบ้างวันนี้อัปเดตหน่อย
กิจกรรมวันนี้มีขวัญถุงนะคะพี่มันแจกขวัญถุงแล้วก็มีขนมจากคุณแม่จากใครนะ
เอ่อ จากผู้ใหญ่ใจดี
จากผู้ใหญ่ใจดีนะคะแล้ววันนี้แจกให้ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยที่เอาขนมอร่อยๆมาแจกนะ
แล้วก็พี่เต้ยสองพี่เต้ยผ่องใสสองพัน
อ๋อ
เอามาเป็นเงินส่วนตัว
จากคุณแม่ของไปสองพันนะคะขอบคุณนะคะ
เออ <laughs> นะครับ กดไลค์กดแชร์ออกไปเด้อครับพี่น้องครับตอนนี้กำลัง เก็บไลน์เพิ่มนะครับเพราะว่ามีแดนมาใหม่นะครับผมเขามานะครับผมไลค์เขามาเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสิเป็น
นี่ยังนะเสื้อขาวน่ะ นี่เลย
สรุปว่านับอีหยังนี่เจ้าซี่อีหยังแวบแวบวับนี่ ก็ติดเลยนะครับตอนนี้
แตะดึงแตะดึงแตะดึงแตะ
ขอบคุณยี่สิบเอ็ดท่านนะครับ มีเซอร์ไพรส์ครับเพราะนายแม่กำลังไปเอาเงินมาหมื่นหนึ่ง แมนบ่
ขนมนี่แหละ
เอา ปาดคือหลายแท้พี่น้อง กดแชร์ออกไปเด้อครับผมตอนนี้หัวหน้าแม่นเปิดอันนั้นโรงงานขนมแล้วครับตอนนี้นะครับผมย่างเป็นธนาคารนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเด้อครับ
อ่าเป็นเขากดแชร์เลยนะครับผมฝากกดแชร์เลยนะครับผมกดแชร์ออกไปหลายๆนะครับพี่น้องครับอัปเดตการเคลื่อนไหวนะครับตอนนี้
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับวันนี้ขนมเค้กนี่เค้กน้ำ
นี่นะครับผม มีเค้กนำ
เค้กน้ำเยี่ยมไปเลยเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม เออเอาจุมาอีก
ครับผม
เค้กครับต้องจะกินจะกินเค้กอร่อย
เป็นตะกินครับผมสามสิบเอ็ดท่านกำลังจะเอาไปแจกนะครับผมวันนี้แล้วก็ก๊อป ของพี่เตยพองใสแน่เป็นบอ
พร้อมด้วยรางวัลจากพี่เต้ของ
อ่า ฝากกดแชร์ออกไปนะครับผม กำลังขนเสบียงเดี๋ยวจะมาอัปเดตห้องให้หัวหน้าก่อน มื้อนี้ได้รายงานโอ้ยคือแล้วไว้แท้ ปาดประตูก็ใส่เลยแหม เจ้าของยังบ่ทันได้เห็นนะเบิ่งคักแล้ว ได้ใส่ประตูเรียบร้อยแล้วนะครับมา
ดูหน่อยดิ
มาขอ
ขาดอย่างพวก
มาขอบคุณให้แน่นี่
ว่าข้อรู้เลยก็ขาดอย่างพวก
ขาดหยัง
ขาดหน้าต่างแอร์
กับแอร์อีหยังอีกบอกให้มันเบิด
เตียงตู้
เออ แล้วก็ค้ำไฟหัวเตียงยังไงบ่ทันมีนะครับพี่น้อง ฝาก อันนั้นนะพี่น้องในเด้อฝากมาเฮ็ดสัญญาเร็วๆนะครับพี่น้องครับสัญญางาน
ไม่แม่นหรอก
ประทับใจเดี๋ยวเสื้อบ่เห็นบ่มีงานไหลเขาไปเสลียเบิ่งเดือนละเกือบสิบงานมันบ่หน่อยอยู่เด้สำหรับคนใจแฟนอ่ะ
ต้องอันนี้ต้องขอบคุณ ผู้อยู่เบื้องหลังเป็นยังไง
แมนครับ
ว่ามีเงินอะไรหรอกเงินเงินมันมาเขามาบริหารในวง
เงินเบื้องหลัง ครับผมสวัสดีทั้งห้าสิบเก้าท่านหกสิบท่านกดแชร์ออกไปได้หลายครับพี่น้องครับ พร้อมแล้วนะครับพร้อมพร้อมที่จะมาเฮ็ดกิจกรรมดีๆให้น้องๆที่อยู่บ้านนะครับผม ครับผมนี่ คนเก่าไปคนใหม่มานะครับนี่คือวิถีหมอลำนะครับผมว่าจะเป็นแดนเซอร์ นะครับนี่บรรยากาศ กดแชร์ออกไปหลายๆนะครับผม มา เป็นทั้งทีมงานหลังบ้านแล้วก็หน้าบ้านด้วยนะครับผมพี่เต้ยผ่องใสจะเป็นอีกคนที่ดูแลเรื่อง ไลฟ์สดทุกไลฟ์นะครับผมเวลาพี่น้องในเขามาซื้อตั๋วอย่างนะครับพี่น้องครับหากว่า เงินตั๋วบัตรไม่พอ <coughs> พี่เต้ยก็จะเป็นคนดูแลส่วนนั้นไปให้แก่ทีมไลฟ์นะครับผมทุกๆไลฟ์เลยนะครับผม คนที่อยู่เบื้องหลังก็เป็นทีมของพี่เต้ยผ่องใสนะครับผม ฝากกดแชร์ออกไปหลายๆเด้อครับพี่น้องครับผม สุดยอดจ้าขอบคุณครับขอบคุณมากๆนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีหกสิบเจ็ดท่านนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์นะครับผม
โอ้เป็นเสื้อมันเหรอ มาสอบเขาไม่ไหว
เดี๋ยวมาเอาเงินเพิ่นสิแจกแล้วนะครับ
กับตัง
มารับเบี้ยเลี้ยง โอ้ยไปหน่อย
อันนี้ไม่ใช่ขนมนี้เหรอไงวะ แซ่บแซ่บขนมมันเนี่ย เขาแนะนำ
ตัวนี้มันเป็นเค้กโอ้ ที่แจกเงินแล้วครับพี่น้อง แม่โอได้ชิมเค้กยังนี่ สุดยอดจะเป็นกำลังใจขอบคุณครับขอบคุณหกสิบสองท่านครับ ตัวนี้
แก้มไหม
ใช้คือการบอลล่องดูแม่โอ บ่แม่นแม่แล้วตั้งใจเฮ็ดมาให้บ่
มึงมาได้มึงได้บอกว่าแต่จับหูหรอ น้องดอม ฮะ
ตังบ่มีให้แจกไม่ได้แจกเงินนะครับ
แจกแดนก่อน
แจกแดนก่อนนะครับ
เอานี่ไปจักเอานี่ไปจักสามกล้องนี่ ก็ไปแบ่งกันเป็นได้อย่างนี้หูกันเนี่ยเนาะ กล้องหนึ่งมันจะมีสี่
กล่องที่สามสิบสอง
เขาจะเป็นยังไง
เป็นดี
เอาไปแล้วป่า
ตอนนี้กำลัง
สอง
วุ่นวายเรื่องเค้กนะครับผม
สองคนใช่ไหม
มาเด้อมากินเค้กนำกันพี่น้องเค้กจากผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม
ได้แปด
กล้องในแต่คนแต่
ชิ้นหนึ่งก็แบ่ง สองคน
เออ
เออโอเคโอเค
เออกลุ่มกับมีแมนครับเป็นกลุ่ม
ขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เต้ยผ่องใสนะครับ ให้น้องๆมากคนที่อยู่บ้านพักนะครับเพราะได้ซื้อขนม กินนะครับคนละหนึ่งร้อยบาท ที่แรกว่าจะจับฉลาก
โอ้ย
ก็ถือว่าคนที่
อยู่
อยู่ข้างนอกถือว่าสละสิทธิ์นะครับเพราะว่าแจ้งไปในกลุ่มแล้ว
<laughs> ครับผม
มา
เอาขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดี
จังไหนมาเนี่ย
เจ็ดสิบพันนะครับผม
เอาจะไปสุดละสองกันรวดเลยเนี่ย
แมนคุกกี้
คนละสามอันก็ได้จะได้อยู่นะ เออคนละสามอันนั้น ขอมันร้อยหนึ่ง
แจกแล้วครับนี่เริ่มแล้วนะครับกดแชร์ออกไปนะครับผม กดแชร์ออกไป
สามพัน
เอานั่งยองๆมาเอาเลย
ยองยอพนะเขาไทยอย่างดีผู้เด้ยองยอ
<laughs> เออ ฉันไปซื้ออยู่ร้านเค้กนี่แพงได้แบบนี้ ยิ้มแม่แจแล้วขอบคุณครับขอบคุณแม่ขอบคุณแม่พิกุลนะครับแซ่เข้าบ้านนะครับผมขอบคุณแปดสิบท่านนะครับนี่ตัวนี้หัวหน้าแม่น จัดให้แล้วครับผมตาม อัน คมเรียกร้องต้องการนะครับผมตอนนี้นี่รับไปนะครับแต่ละท่านนะครับแบบชิวๆนะครับกดแชร์ออกไปถึงร้อยด้วยนะครับพี่น้อง
เมียวเอาไหม คุกกี้กับมีมึงมาคุกกี้มันสินั่นเด็
อ่า
เอาป่ะนี่มีไหม
ปาดแบบอันซ้ำว่าจ้างจ้างกินขนมเนาะร้อยนึง
มันมักแนวอันนี้ อืม
จ้างกินขนม
เออจ้างกินขนม
ไปต่อคิวกับเด็กหน่อย
จ้างกินเค้กจ้างกินได้อยู่ได้สามมื้อเท่านั้น ครับผม
คิดว่าเพิ่งอันนี้ ก็ยังหนาวไม่อยู่อีหลีด้วย
เอา ขอบคุณเก้าสิบสี่ท่านกดแชร์ขอบคุณครับขอบคุณที่กดแชร์นะครับคือบ่แม่ บ่นาแม่ชมพู่กว่า
คุณแม่อีหยังก่อนเหรอ
ผู้ใหญ่ใจดี
คุณแม่ยังกรอบ
อัน น้องกระแตนะ
ใช่ผู้ใหญ่ใจดี
ฮะ
ครับไม่ออกสื่อนะครับผม
แม่กินไปตัดผม
ไม่กินอันนี้ มาวันนี้ก็ได้กินอันนี้
แล้วถาม
คนกองละแปดคน
แล้วถามหาแม่โออยู่มือนี้
ยกมา จมมาจมมาไปหนึ่งสองสามสี่แล้ว
สวยมากๆแซ่บ
อุ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะพี่โอกินคนเดียวสามก้อนค่ะ
แบบพรีเมียมอีหลีพรีเมียมอีหลี
แม่โอ ออกมา เขาให้คนละอัน
ฮะ
ไม่อันนี้แม่กินก้อยกุ้งไงบ้านหมอเนี่ยแม่มาก่อน
อ๋อ เนี่ยพี่แมน
เอาเขาปั้นเตี๋ย
แม่โอนะแอบออกไปสามอันแล้วนะ
ทำไมไปอมไหมล่ะ
เนี่ยแม่แม่โอไปสามอันแล้วเนี่ยเอาออกมากินคนละอัน
<laughs>
นะฮะน้องมอส
เดี๋ยววันหลังไปประถมจะไปไลฟ์สดให้นะครับ ไปไลฟ์สดให้เบิงให้พี่น้อง เอฟ ซี ทางนี้ฟัง
คุณพี่เต้ยนะคะ
ครับผมทั้งพี่เต้ยด้วย
พี่เต้ยมาช่วย
พี่
ชีวิตเด็กๆนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่เต้ย พี่เต้ยเอาตังค์มาช่วยเด็กๆใช
ทีมงานเด็กๆนะคะ
่ สิมาเรื่อยๆอยู่แล้ววะ
พี่เต้ยก็มาเล่นบ้านพักหน่อยสิคะหนูอยากเห็นตัวจริงไม่เคยเห็นตัวจริงแกเลย
ต้องไปร้านอาหารบุกเลย บุกร้านอาหารแกเลย เอาเอาเอาเห็นยังหัน ปาดเฮงเฮงพนาวา
อ่าเด็กใหม่มานี่ก่อนเด็กใหม่
เด็กใหม่ เด็กใหม่เข้ามา
เด็กใหม่เด็กใหม่มานี่ก่อนเด็กใหม่
ขอบคุณหนึ่งร้อยสิบเอ็ดท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับผม
อ้อมมานี่
เด็กใหม่ เออ เด็กใหม่ได้ครบไปเด็กใหม่
มานี่มานี่เด็กใหม่มานี่ เด็กใหม่มอสมา มามามาระวังเตา
ไม่เด็กใหม่คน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 ไหนได้ก็ไม่ต้องมานะ
อันนี้แม่โอครับสวัสดีแม่โอ
จ้าสวัสดีค่ะ
อ๋อเออเด็กใหม่
นี่แม่โอคนดูแลเรื่องเสื้อผ้านะครับอันนี้แม่แบงค์
เอาก็เด็กใหม่เหมือนกันแล้วนั่น
นะครับอันนี้แม่แบงค์นะครับดูเรื่องชุดเรื่องอะไรอุปกรณ์ชุดเสียงชุดอะไรนะครับดูแลของตัวเองนะครับแล้วก็
โอ้ เออคัดสรรห้องมาแล้วเด้นั่น
บ่หลักเห็นบ่
โลตัสอันนั้นพี่โลตัสนะครับ
อืม
ว้ายไปไหนมาจากไหนนี่
เรียบร้อยนะครับ
โอเคโอเค
<laughs>
อันนี้พี่โลตัสลูกแดนเซอร์หญิงนะครับ
เอาตีขนมแม่ขนมแม่
นี่มาร่วมโตนะครับ
ที่เขามาดูแลเรื่องอุปกรณ์
<laughs>
เอาไปดิ
มีปัญหาเรื่องเต้นนะครับ
อันนี้จะคนก็
หมดแล้วโอ้
คนอันหนึ่งสองคน ฟ้านางเอกกิ่งฟ้านางเอกกิ่งฟ้ากระไดเงินน้ำมูอยู่เนาะ เอาเซตบ่ทัน ได้กินตั้งแต่คุกกี้ได้นั่น
โอ้ไปได้กินขนมเที่ยงอีหลี
ไม่ใช่ยังเอาแม่เอาแม่เอาแม่
สีเขียวเลขล่าออกแปดเก้า ฮะ แปดเก้า
อยากได้เด้มาเอาครับมาเอามาครับ
แปดเก้า
กินยังกันเนาะกินขนมเค้กนะครับผมกินเค้ก ครับคุกกี้นะครับผม เพราะว่ามีแม่อยู่หลังบ้านประเทศมาให้นะครับพี่น้องครับ
อันนั้นเลยนึง
ขอบคุณหนึ่งร้อย
ขายถูกขายแล้วครับ สิบอกว่าเจ้าเจ้าของกับพวกไส้น้ำนั่นเนี่ย
ควัก ควักใส่ตั้งหกร้อย
ผมเดี๋ยวครับบัดนี้
หัวหน้าควักใส่ตั้งหกร้อย
หมดแล้วครับ
ครับ
เอา
เจ้าหน้าที่ปกติควักเติมอีก
เบิดระบบหัวหน้า
มีแต่ขนมนี่แหละปะเนี่ย
หมดแล้วค่ะ
<laughs>
มาบ่ทัน
ไอ้มาซ่าก็ต้องเอาขนมไป
นะครับ
อ๋อก็ดีเสีย
เพราะว่าแจ้งกลุ่ม
สวัสดีจ้าวันที่สิบเอ็ดเมษา
ไปนะ
มาซ่าปะเนี่ย
เออพนักงาน
สิบเอ็ดสิบเอ็ดเมษาอะไรนะครับ
แล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณ
สิบเอ็ดเมษา
อีกรอบหนึ่งขอบคุณพี่เต้ยผ่องใส
อยากให้มาลงบ้านยางเครือ
ขอบคุณเจ้าของเค้กอันอร่อยแสนอร่อยซิมแล้วขอสิบวันเนี่ย
เมรี่หงทองบอกว่าสิบเอ็ดเมษาอยากให้ลงอยู่บ้านยางเครือคักประสันว่าติดต่อมาครับฝากมาเฮ็ดสัญญาครับพี่น้อง
มันยังเครือทางร้อยเอ็ดเต
นาจะอันนั้นสุวรรณภูมิ
เออสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดพุ่นน่ะย่างเครือ
แมน นี่
เมียนทางบ้านข่อยทางเบิ่งสวนพุ่นแหม
อยากให้ไปลง
เจ้าไหนกันเนี่ยตอนนี้ไปไปไป
นั่นพี่เขียวเป็นกองเลย
โอ้ย
มีเขียวเป็นกองงงปะคะ
จะของเป็นพวกมาไว้ข้างเขาข้างกลับไปเป็นกี่เห็นเขานี่แหม
นั่น นั่น
แย่งกันแล้วผัวกับเมียไปดิ
อืม
ปาดโถมึงสิว้ามึงกูมึงว้ามึงว้ามึงจิตกกไม่
เจ้าภาพ
สุวรรณภูมิ ประชุมกันมือแรงนี่เขาตอบเขาใส่มืออื่น
มาช้าหมดแล้วเหลือแต่ขนมจ้า
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้วมาเอาขนมไหม
นี่เอาขนมไปกินนะขนมไปกิน
แซ่บ อัน
ขอบคุณทุก
นิ้ว
นี้ได้ไป
ท่านนะครับ
นิ้วเอาโลด
ไม่กินไป
ส่งมาทางรถบัสบ้างนะหัวหน้า พอโชคว่าพอโชคว่าส่งมาทางรถบัสบ้างเด้อหัวหน้าว่าซั่นว่า
เอาโปโจมากินคุกกี้
<laughs> กับกาแฟยามเช้าโอ้คักเลยเลย
เมื่อกี้มันเด็ดไปเงา
เค้กหมดแล้ว
ได้ละ
ขายดีครับ
ไปซ้อมเต้นต่อ ไปซ้อมเต้นต่อไป วันที่เท่าไหร่นะเรา
มืออื่นวันพาได้มืออื่นนี่
สิบหกนี้พวกน้องโอกับทีมงานห้องเสื้อก็จะพากันขึ้นเต้นนะคะ
นี่โอ้สุดยอดเลย
เตรียมตัวเลยค่ะเตรียมตัวมาหัวเราะนะคะ
ครับผม เสียดายหงฟ้าบ่ได้อยู่ แมนครับ
ที่เหลือไม่ค่อย เป็นอย่างเขาไปเที่ยวอยู่แล้ว หายกันไม่ค่อยหรอไหมแข่งไหม ให้เหลือไปมันเป็นแบบ
แม่แม่โอ้ก็สิขึ้นแถวหน้าเด้อ
บอค่ะแถวขอบ มันเต็มเต็ม
เออ <laughs>
แตกที
โอ้ย
แล้วก็วันนี้
นี่อันนี้
ขอบคุณเนื้อหมูจากใครนี่
แม่เขียว
แม่เขียว
กระเพาะหมู
กระเพาะหมู แต่ว่าจะใส่ก็พอ
จะไปซื้อมันอยู่แล้ว
นาริตายังไม่ได้ว่าซั่นว่าศิลปินมาท่วงจะเอาเว้าเอากันเด้อ
หมดแล้ว
เออ
เดี๋ยวรอสปอนเซอร์ใหม่
หงฟ้าก็ไม่ได้ว่าซั่นว่า
รอสปอนเซอร์ใหม่
มาเลยเอาเลยครับแม่สวัสดีนะครับผมสวัสดีทั้งหนึ่งร้อยท่านเลยนะครับ
จากคณะหมอลำขวัญใจแฟนนะคะเห็นน้องมันโทรมาถามราคา
เอาคุยกับพี่น้องมันได้ไรแล้ว
อยากคุยกับคุณพี่จังเลยค่ะ
สวัสดีทุกคนสวัสดีครับพี่น้องปองไปทุกคนครับผมวันนี้ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้องที่อยู่ในไลน์นี้โอ้เป็นร้อยกว่าแล้วตัวนี้
แมน
แจ้งไปกับพี่น้องมื้อนี้นะครับ ที่จริงพี่เต้ยให้มาตั้งมือว่านแล้วเงินเพราะว่ามือว่านนี่ก็มันเกิดเดือดก้อนเลยเพราะท่านแจ้งเล็กหน่อยกับเพราะถ้าแจ้งมือเช้านี่ลงกลุ่มบา มือแรกนี่ได้ ให้มาร่วมกัน นะครับวันนี้ก็แจกเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่เต้ยผ่องใส แล้วก็ขนมเค้กอร่อยอันแสนอร่อยจากผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับขอให้ร่ำให้รวยเด้อขอบคุณพี่น้องทุกคนที่
อืม เป็นเขามาเบิ่งอยู่
ที่เขามาเบิง ทุกคนพร้อมนะครับขอบคุณหลายๆ เจอกันครับวันที่สิบหกนี้
อื สิบเก้ายี่สิบเก้าก็มีเซอร์ไพรส์อีก
สิบหกจะกินอะไรดีโอ้ยคือดีแต่อะไรดีหมด
นั่น
บอยน้องเบลและลีตา
อ้าวบอ
ฮะ
น้องเบลนี่
จะกินอะไรดี
กินไม่ได้ค่ะ
ต้องแบบ สายซอยจูเลยน่ะ
อย่าเยอะค่ะ
เออซอยจูบักคักเออ
<laughs> สายสร้อยจู คิดถึงนะครับครับ โฟร์พิชาพรยุใส่
เยี่ยบ้านเนี่ย
เอ
กลับบ้านหมู่บ้านนี่ เขาเขามาเล่นน้ำวานน้องกลับบ้านเนาะ
อ๋อ
อืม
เหลืออยู่นี่ผู้ใดมาสากสิได้คุกกี้เนี่ยตอนนี้เพราะตั้งหมดแล้ว
ยอมใจ
อันนี้ให้พี่แมนอันนี้ให้หัวหน้านะคะ
คอยอ่ะ
อือฮึ
ไปเลยเพราะเมื่อเช้าก็กินแล้ว
กินแล้วใช่ไหม
ใช่
นะแล้วกินแล้ว
กินแล้วแต่ว่าแซ่บแซ่บอีหลีเด้ มันจะเป็นบ่หวานมาก
กินกับกาแฟตอนเช้าสุดๆ
กับน้ำชาอร่อยที่สุด
อืม คุกกี้นี่กับบ่หวานมากเป็นรสแบบ
เป็นจังใดเบิ้ง
กลมกล่อม อร่อยบัดดีแม่ละมุนนะครับบัดดีพี่น้องทุกคน
นี่ตัวนี้แบบอยู่ออฟฟิศอาย ถามมีประจำสิเป็นการดีเวลาเพิ่นมาเฮ็ดสัญญาอหย่างหน้าโต๊ะอาหารว่าง
กับกาแฟ
แม่น
มันอยู่ได้เป็นเดือนนะสันละว่า
แม่นตัวนี้อยู่ได้เป็นเดือนใส่ตู้ฟ้าไว้
อยู่ได้เป็นเดือน ฉะนั้นแล้วพี่น้องอยากกินคุกกี้แซ่บๆต้องมาเซ็นสัญญา
แม่น
ให้ต้อนรับด้วยกาแฟ
ทางหมู่บ้านประชุมกันหรือยังคะพี่หนูโทรหาให้แล้วตอน
เพราะว่าได้ ได้หมอน้ำห้อนพร้อม
เออ
นี้
ยังสิมีมาอยู่เพิ่นว่าคันได้มาอีกสิมาเบิ่งเครื่องอยู่ในห้องไอแมนอีกว่าอิหยังอันใดค่ะ
บอก
แล้วสิมาเรื่อยๆอยู่แต่เราสิบ่บอกไผ
แอร์กับเตียงครับตอนนี้ <laughs> ห้องนอนแล้วแอร์กับเตียง <laughs> เพราะว่าที่ผ่านมานอนนอนนั่น
กับพื้น
ใต้ใต้บง
นอนใต้พื้น
ใต้เคาน์เตอร์อ่ะ
ใต้โต๊ะทำงาน
ตะเลโตนตะเลโตน
อืม
<laughs> สละไงสละห้องใหญ่ให้น้องๆเขาอยู่
อืม
นอนอยู่ใต้กันเคาน์เตอร์งานหน่อยค่ะเอาผ้าห่มโป
แม่น
เอาผ้าห่มปูตะเลโตนตะเลโตน
คุ้มเนี่ย คุ้มเพราะอย่างเจ อย่าเล็กน้อยเป็นโบเบิกเงิน
ผมก็เลยเลียตัวก็เลยจูงแขนคือรถเลยไปไปซื้อของ
วันนี้ก็ ขอบคุณห้องงามๆจากน้องน็อต
เออ
น้องน็อต
ครับ
ผู้มี ความสามารถ
เขามีซาง
ออฟฟิศกับน้องเฮ็ดได้นี่
โอ้ยสุดยอดเลย
แล้วก็ทีม
ได้เบี้ยเลี้ยงตัวมื้อนี้
แล้วก็เฮ็ด
อุ้ยแสดงว่าได้สองร้อยคุ้มค่าอยู่มื้อนี้
อ๋อค่ะหนูโทรคุยกับคุณพี่ตอนนี้ได้ไหม
นั่นละสองร้อยค่าเฮ็ดห้อง
บ๊อบบ๊อบสองด้วยรีบไปซื้อนั่นอีก
นั่น
ไม่ยัง
บางเที่ย
จกเจ้าของใส่บ่
เด้อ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 
เนี่ย
เนาะ
เด้อเงียบเด้อบ้านเด้อ
เอาไม่ยังละบัดนี้
เจ้าภาพสุวรรณ
โอ้ย
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่
ไอ้จบเงินเจ้าของได้อีก
จ้านได้ยินอันลูกสาวมันติดต่อมาว่าคุณพี่จากได้หมอลำเนาะค่ะก็เล่นก็เลยขอขอขอเบอร์คุณพี่
อันนี้ใช่ไหม ไม่แม่
แม่มื้ออื่นสิไปอันนั้นอยู่บ่
ปัน นั่งก็ว่าคุณพี่บ่ท่านให้เบอร์จักเทื่อนั่งก็ลูกก็เลยบอกว่าแคปปันแคปเฟซเพิ่นให้แม่แน่แม่อยากคุยน้ำเพิ่นหนูเรียกว่าจังซี่
จะตื่น แป๊บนึงโอ้ยขอบคุณพี่น้องทั้งหนึ่งร้อยกว่าท่านนะครับ
อ๋อค่ะบ้านบ้านเฮานี่อยู่บ้านหยังเนาะ จ้าจ้า อันบ้านเฮานี่บ้านหัวหน้าบ่จ้า โอ้จ้าพนมไพรจ้าจ้า
มกราก็อยากโออยู่มันสิบกว่างานสิบงานนะ อย่างน้อยมันสิมันก็เริ่มเฮ็ดเป้าไปเรื่อยๆบัดนี้เดือนที่มันบ่มีเราพยายามติวให้มันได้สิบสิบสิบปาไว้
เพิ่นนั่นเพิ่นเสนอมาขนาดไหนน้อยอยู่หลายดอก
เด็กหน่อยบ่ค่อยมากิน
โอ้โอ้
แม่น
โอ้ค่ะ แต่ว่าราคาเฮาหาสิถูกกว่าเขาเจ้าอยู่ดอกคันจังได๋ก็คุยกันได้อยู่ค่ะ
แซ่บบอสเนี่ยย่าง บอส
วันวันที่ยี่สิบห้าวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกอยู่ค่ะ
เนื้อย่างแซ่บบอส พออ้ายอยากกินเนื้อย่างใช่ไหม
เอาผมไปกินเนื้อย่างติ
ไปกินได้บ้านพาน้องไปกินไป
อ้ายบอน
กินมันอะไรเมื่อ
ก็เลยว่าจะเฝ้าหรือว่ามันก็นั่งแบะเราได้เนี่ยแล้วแล้วสันเนื้อย่าง
เออโอ้
พออ้ายอยากกินเนื้อย่าง
ดีครับ
อันหมูกระทะเป็นมันเดียว
อ๋อ ลูกไปลูกไปได้อยู่สองแสนสามได้เด้อ
เออประมาณดอกลาดอกมื้อก็ได้ดอกมื้อมีเป็นผู้เลี้ยงเขาอยู่
เดี๋ยวเต็มวัดตัวหมูละ
นี่ไงน้องอาร์ตสวัสดี
จ้าจ้าจ้าคัน
เออเออ
แอดมินคนสวย
ถ้าจังไดเขาก็ต้องคุยกันอันฝากได้ด้วยเด้อฝากได้ด้วยจ้า
น้องอันนั้นน้องอันนั้นเฮาติ
แม่น้องแอดมินกลับบ้านแล้วขอไปส่งบขสมื้อเช้านี้
น้องอาร์ตแอดมิน
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
กินข้าวเด้อแอดมินพี่น้องครับมาเด้อครับย่าง กระเพาะหมู
จ้าจ้าจ้าอันฝากได้ด้วยไอ้ฝากเนี่ยค่ะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นหมอลำพี่
วันนี้วันเกิด เมียพญา
เพียงก็เป็นขาวๆ
หมอลำน้องกันนี่ล่ะ
เอาแล้วได้เค้กสมมติมือกี้เจ้าของวันเกิดเนี่ย
เนาะมันเป็นยากเลย นั่นที่เป็นขาวๆอยู่
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะอ้ายขอบคุณหลายๆ
เอออยู่ในตู้มีอยู่กล่องนึง
เอาแหมๆก็นี่เด้อ
ค่ะ
เสียงไม่อยู่
จ้าจ้า
ปีเบิร์ดเดย์
ขยำได้กับกินนะ
พี่น้องครับพี่น้องสามารถซื้อบัตรออนไลน์ได้นะครับตอนนี้เราเปิดอย่างต่อเนื่องนะครับวันที่สิบหกเขาสิไลฟ์สดให้เบิ้งสำหรับพี่น้องที่ซื้อเข้าไปแล้วมือวันที่เก้าวันหนึ่งนั่นครับ
สิบหกกับมันเป็นไปได้มันยี่สิบสามเองเนาะงานขอนแก่น
กี่บาทเนาะ
งานชมฟรี
พี่น้องที่ซื้อไว้วันที่เก้าก็ยกยอดไปวันที่สิบหก นะครับเอาคอมเมนต์ก็บ่ขึ้น
ขึ้นอยู่
พี่ วายุ
พูน
พี่อยู่ต้องหมองเก้าสนอก อ่านมาแล้วสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปทุกคนครับ
กดอันนั้น
มาเด้อครับกินข้าวแรกน้ำแม่นจักรพันธ์
บ่แม่นบ่แม่นเค้กมือสองตินี่
เมื่อมันข้าวแรก ฮะ
บ่แม่นเค้กมือสองติ
อ๋อหมอหลาเค้กมื้อแรกผู้ใหญ่ใจดีมาฝาก
บ่
ส่งถึงที่เลยวันนี้
ผู้ใหญ่ใจดีมากฝากฉันเอาแต่เค้กข่อยบ่เอาเงินเลย อืมข่อยบ่เอาเงินเลยข่อยเสียสละเด็กน้อยเพราะว่านี่ข่อยได้เค้กแล้วพี่
<laughs>
แล้วเสียงไปใส่เบิ้งด้วยแพงกล้องไป เค้กสิบ่บูดพี่แม่
โอ้ยคันนั้นก็สิบ่ได้กินนี่
เขาอั่น เขาเสนอ
เค้กสิบูด โอ้ยไปสิบ่กินเค้กน้องไปเนาะ
คันนั้นก็บ่ได้กินเออ
อย่าอย่าให้ไปเห็นอยู่วัดเด้อมื้ออื่นน่ะ
มีผู้เสนอเสียงวิหกไปอีก
บ่
บ่
แต่ว่าเสียงวิหกห้องสองแสนห้าสองแสนหก
งานจ้างบ่
แม่นฉันเรียกว่าหมดลูกไปได้สองแสนสาม
เบื้องหลังเสียงบ่ได้ยิน
เนี่ย
ว่า เสียงหนึ่งเสียงมันได้ยินเบาขอบคุณเก้าสิบเจ็ดมื้ออื่นอัปเดตไหมครับพี่น้องว่าหัวหน้าแม่นสิพาไปเฮ็ดอีหยังนะครับผม เรื่อยๆ ขอบคุณหนึ่งร้อยโอ้พี่น้องยังอยากอะไร สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเขาซ้อมครับพี่น้อง ไป เกาะติดสถานการณ์ป้าจะปิ้งยังนี่
ปิ้งหมูจ้า
โอ้ปิ้งหมู
ไม่หมูธรรมดาเด้
เอายังแค่นี้ติ เป็นการซ้อมกดแชร์ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่แชร์เลยนะครับผม ขอบคุณที่แชร์นะครับพี่น้อง นี่เป็นการซ้อมนะครับผม เพราะว่า ต้องได้ช่วยๆกันช่วงนี้นะครับพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับทั้งหนึ่งร้อยสิบสองท่านตอนนี้นะครับผม นี่นะครับ อืมอันนี้เป็นซ้อมฟินาเล่นะครับผมก่อนสิเพลงปิดนะครับก่อนเพลงปิดนะครับผม ขอบคุณนะครับคณะเจ้าภาพทุกคณะและกับผู้จัดทุกคณะคือกันนะครับผมที่ให้ความสนใจหมอลำขวัญใจแฟนปีสามปีนี้นะครับผมขอบคุณมากๆอย่าลืมไปจอยกันนะครับงานวันเขาดาวสามสิบเอ็ดที่โคราชนะครับผม ยิ่งยิ่งใหญ่อลังการตาแน่นอนนะครับผมฝากพี่น้องทั้งโคราชกดไลค์กดแชร์ออกไปเด้อครับพี่น้องครับ แล้วก็ฝากถึงเจ้าภาพนะครับผมมีนาเมษานะครับผม ยังว่างหลายอยู่เด้อครับผมขออีกจักสิบหาคิวงานแน่นะครับผมมีนาเมษานะครับ <coughs> นะครับผมเอาเดี๋ยวมาคุยกัน คิดฮอดพี่ฮอดน้องบ่ได้ขึ้นไล่ดนนะครับพี่น้องครับเนื่องจากว่าหัวหน้าเพิ่นกำลังยังบ่ปกติเรื่องการไปเฮ็ดสัญญาสัญญานะครับแล้วก็ค่อยๆอัปเดตให้พี่ให้น้องไป <coughs> สวัสดีพระเอกบอยอัครพลนะครับคิดถึงน้องทรายจังเลย สวัสดีครับ ครูเปา หายยังครับโอ้แชทไปถามเลยนะครับครูเปานะครับยังอยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับผม อาการก็สิดีขึ้นตามลำดับนะครับพี่น้องครับแต่ก็น้องต้องฟักฟื้นอยู่โรงพยาบาลสวัสดีปุ้ย พรหมหงเหรอใช่ไหม สวัสดี สวัสดีหนึ่งร้อยสิบท่านตอนนี้นะครับผมสวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านเลยทั้งหนึ่งร้อยแปดท่านนะครับผม สวัสดีแม่แอลนะครับสวัสดีคนใจแฟนทุกๆคนคิดฮอด คิดฮอด มือล่ำ เด้ค่ะอ๋อครับผม พี่น้องเขามาหลายนะครับผมยังบ่ทันได้ลงไลน์นะครับสิคุยกับพี่กับน้องตอนนี้เนาะ นะครับผม ครูเปาเป็นยังไงครูเปาก็แข็งแรงตามลำดับนะครับผมตามลำดับยังแต่ก็อยู่ในช่วงการดูแลของ หมออยู่นะครับอยู่โรงพยาบาลนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผม นมัสการพระอาจารย์นะครับผมพระอาจารย์ศิลป์ด้วยนะครับ ขออนุญาตลงไลฟ์นะที่นี้นะครับพี่น้องยังเข้ามาใหม่หลายอยู่นะครับผม แต่ก็ อัปเดตให้อัปเดตให้พี่ให้น้องในเบิ้งซ้ำนี่ก่อนนะครับผมเอาไว้มืออื่นเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณหนึ่งร้อยท่านนะครับผมขอบคุณมากๆเลย นะครับ น้องนางเอกเบลถามว่าหัวหน้าจะ อะไรนี่อ่านไม่ทันขออภัยด้วยนะครับผม คิดถึงทุกคนขอบคุณครับ น้องเบลทักแชทหัวหน้าส่วนตัวก็ได้เด้อครับผมถ้าจะ เอาอะไรมาในครัวเนาะ เดี๋ยวอีกสิขออนุญาตลงไลฟ์นะครับพี่น้องครับเจอกันมืออื่นนะครับผมเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้พี่น้องใหม่นะครับถ้ามีการเคลื่อนไหวอีหยังนะครับผมในวงนะครับผมที่มีการเซอร์ไพรส์หยังสิมาอัปเดตให้แฟนคลับ เอฟ ซี หมอลำขวัญใจแฟนนะครับผมได้ติดตามในเบื้องในชมน้องๆลูกๆนะครับหมอลำขวัญใจแฟนว่าสิเป็นพระเอกนางเอกนะครับรวมกับหัวหน้าเราด้วยนะครับผม นะครับขออนุญาตลงไลน์นะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณสปอนเซอร์นะครับผมที่สนับสนุนตลอดมานะครับผมขอบคุณน้ำปลาร้าบอสจีเทคนะครับผู้สนับสนุนหลักประจำฤดูกาลนี้อย่างเป็นทางการนะครับผมสุกี้หมีพ่นไฟนะครับผม ที่อุปถัมภ์หมอลำขวัญใจแฟนฤดูกาลนี้นะครับโดยดีเสมอมานะครับผมขอบคุณมากๆนะครับนอนหลับฝันดีราตรีสุขสันต์นะครับสวัสดีครับผม